โอเคครับ สวัสดีครับ นี่อยู่ช่องพีซันวันนะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดตามกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิป โอ้โห ลิ้นพันเลย โอเค คลิปนี้ผมก็มาเล่นตามคอมเมนต์เหมือนเดิมทำตามคอมเมนต์อ่ะ เอาง่ายๆ ก็คือว่าเล่นสกาเกม ผมไม่รู้ผมจะเล่นได้ไหมนะ นี่และนี่ก็คือ skill ที่ผมเอาไป แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งช่อง TikTok ไว้ให้ไปฝากกดตามให้ด้วยนะ ถ้าครบ 1,000 คนผมค่อยไลฟ์เล่นเกมนั้นเอา ไป let's go ไปดูเกมกันทุกคน กดไป14นี่แหละ โอ้โห โอเค ไปดูในเกมกัน โอเค อันนี้ข้าก็ได้เข้าเกมมาแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แต่ว่าข้าต้องลงวงฟ้าไงเพื่อหาสกา โอ้ย
ที่นี่มีสลิง
โอเคอยู่เมืองอะไร สิบเวสิบไวโอ้ไม่รู้ข้าตกใครอ่ะ ตัวอังกฤษด้วย <laughs> และข้าจะมีวาสนาลงไปแล้วเจอสกาไหมเนี่ย แย่เลย แล้วมีคนตามข้ามาด้วย1คนอ่ะ ทุกคนดูในแผนที่นะ ข้าขี้เกียจหันกล้องละ
ตรงนี้คนเยอะตึงตัวไว้
ตรงนี้คนเยอะซะด้วย นั่นไงไม่ใช่1คนละ ข้าว่า ข้าต้องพึ่งโชควาสนาของข้าแล้วว่าข้าจะได้สกาไหมเนี่ย โอ้โห ลงมา ลงมา เอาวิ่งหา เอา เจออะไร <laughs> เจออะไรไม่รู้ เจอแต่อะไร MP40 ไม่เอา โชควาสนาข้าจะมีไหม นี่ไงสกา
ได้ปืนแล้ว
โอ้โห แล้วไม่มีคนแถวนี้ด้วยเมื่อกี้ มันโดดลงมาตรงหน้าเลย โอ้โห มันวิ่งเข้าไปซะก่อน เอ้ย เสียงมาก่อนตัว เสียงมาก่อนตัวแถวนี้ ดาว ไหวชิว โอเค เดี๋ยวมันเพื่อนมันต้องมาแน่เลย ทุกคนต้องรีบ เอ้ย เครื่องค้าค้างมาหนึ่ง โอ้ย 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 มีเพื่อนมาแล้ว แดงแป๊ดแต่ไกล จบ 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 โอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย สวย ดาวไปดิ โอเค ไปทุกคน มันน่าจะมีตัวอีก ใช่ มันอยู่แถวนี้อ่ะ เนี่ย มันยิงกันอยู่เนี่ย มันยิงตรงไหนเนี่ย ข้าฟาร์มของก่อน ข้าไม่รีบ ข้าว่า น่าอยู่ด้านบนแน่เลย ถ้าไม่มีด้านล่าง นั่นไง อยู่ด้านบนยิงด้วย ไปทุกคน ข้าวางกับระเบิดไว้ก่อน เนี่ย ด้านบนก็ไม่มี <coughs> โอ้ย ข้าเสียงติดคอ ข้าว่ามันอยู่แถวนี้เนี่ย เสียงมาใกล้มากเลย เหมือนกัน เราต้องรอ เราต้องใจเย็น อย่ารีบอย่าร้อน แต่อากาศเมืองไทยมันร้อนมากเลยนะข้าว่า นี่ไง นี่ไง <laughs> มันไม่เห็นข้าด้วย ไม่เห็นข้าด้วยจริงดิ ข้ายิงมันไม่โดน โอ้โห โอ้โห โดนลูด โดนลูดแล้ว ยังหลบได้อีก ข้าไม่รีบ หาสกาไม่ชักไม่เสร็จอ่ะ ปั๊มยาทำเหรอ ปั๊มยาเหรอ นี่ไง ความหวังหมู่บ้านก็จบไปแล้วครับตอนนี้ ข้าว่าข้าได้3คิวต้นเกมก็ถือว่าดีละ ข้าไม่รีบไม่ร้อน เอาเกาะ3มาอัพเล่นมา ไป AK มันหนักหลังทิ้งไปก่อน โอ้โหไป เก็บหมวก3ข้าต้องหาสกายอีกบอกละ สกาวงฟ้ามันก็หาง่ายนะผมข้าว่าเนี่ย ปืนอะไรเนี่ยอยู่บนหลังเรา อยู่บนบ่าดิบ่าหลังเราทิ้งไว้ก่อน ให้รีบไม่ร้อน โหแต่ตอนนี้เหงื่อแตกมากเลยอะเล่น Free Fire ในเมืองไทยเนี่ย ไม่เป็นไร จะร้อนแค่ไหนข้าก็อดทน โหยแต่เหงื่อแตกเยอะมากเลยคนดู ข้าว่า ช่วงนี้ก็ยังไงเนี่ยอากาศเมืองไทยก็อย่าออกไปเดินเล่นตากแดดบ่อยๆนะครับก็อยู่แต่ในบ้าน ข้าเป็นห่วงไม่ใช่อะไรหรอกนี่ไงโชควาสนาข้าได้ละ โอ้ย แล้วข้าว่าข้ายังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย ข้าหิวซะละ อะไรกินแล้วก็ได้แต่มันอาจจะหิวอีกไง แต่คนดูคนไหนแบบ ยังไงดีอะ ที่ยังไม่ได้กินข้าวก็ไปกินนะแบบอย่าแบบต้องกินให้ตรงเวลาผมว่า ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นโรคกระเพาะได้ที่ข้าไม่ได้ลงคลิปบ่อยก็คือว่า <laughs> เมื่อวานข้าปวดท้องไงนอนปวดจ๊อกๆเลย <laughs> ติดเป็นผู้ป่วยลิ้นพัน ผู้ป่วยติดเตียงประมาณนั้นอ่ะ ก็ คนไหนก็ยังไงดีอ่ะ คนไหนที่ยังไม่ได้อาบน้ำก็เหมือนข้าเลย เราเป็นพี่น้องกันได้เลยอ่ะ คนไหนอาบน้ำคือข้าไม่รักแล้วเอ้ยคนเดี๋ยวจริงจังว่า โอ้ยโอ้ยมันเห็นข้าไหมน่ะ โอ้ยนั่นไงยิงข้าแล้วข้าต้องสวน สวนสวนสวนโอ้ย ยิงก็แรง ข้าไม่ดีไปร้อน กับระเบิดมีทั้ง3อัน ใช้เป็น ขึ้นบ้านตั้งดักแปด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  ข้ายิงรอได้ยืนรอเลยเนี่ยวิ่งขึ้นมาละ เนี่ย วิ่งมาตอนเสียงกับระเบิดขึ้นมาดีอาจจะรู้แล้วไง เดี๋ยวบอกว่าเจ้าคิดไม่ซื่อนี่ไง ไม่ดูเลยอ่ะ ขี่มอไซค์นี่มีไม้ขี่ไหมเนี่ยนี่ คันแดงแป๊ดเลย ไม่ว่าข้าเหรอ เชื่อ ผิวลวงโอ้ย เวลาข้าว่าเวลากดรัวนี้คือมันตั้งไอวอลยากมาก คือมันจะคุมยากอ่ะ คือข้าไม่ค่อยชินดีไงช่วงนี้เครื่องข้าก็แหลกๆกระตุกกระติกกระตะอยู่ โอเคไปเฮ้ยมีอีกเหรอ โอ้ยมีมาไม่จบไม่สิ้น ข้าต้องจบสงครามนี้ให้ไวที่สุด <laughs> มา ขอเก็บของก่อน อะไรเนี่ยแม็ก7ทิ้งไปไม่เอา กระสุนเอาไป เอายาสูบสีฟ้ามา2ตัวเลยเหรอ ทำอะไรอ่ะตัวดำเมี่ยงเลย <laughs> ข้าว่าจะอาบน้ำหน่อยนะล้างอะไรนะ สีดำ ไม่รีบไม่ร้อน ผมไม่เข้าเลย ยิงตัวนี้ก็ได้ ดาว เฮ้ยมันชุบตัวเองข้าต้องรีบไปเคลียร์ก่อน เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ติดไอ้วอ ไหนปั๊มยาไม่ดูนี่ไงล่วง แล้วตัวไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหไปไหนแล้ว นู่นไงไปโคตรไวเลย นี่ข้าพลาดสายตาแป๊บเดียวไปอย่างไวเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่รีบไม่ร้อน เฮ้ย โอ้โห นั่นไงชิปอัพอยู่ ไปหนึ่งดูดิเผื่อมีคนแถวนี้ ข้าไม่รีบไง มีเหรียญตั้ง900ไปแลกของในกล่องดีกว่า ไปเดี๋ยวค่อยไปเก็บชิปอัพเอา ใจเย็นไว้แล้วพวกเราอ่ะ อย่ารีบอย่าร้อน โอ้โหไม่มีอะไรดีอ่ะนะคนยิงกัน เราต้องไปแจม เราคือมือที่3พวกเจ้าต้องยังไงเนี่ยพวกเจ้าต้องตกอยู่ในกำมือข้าไง ไม่เห็นข้ากระบังบังตา โอ้โหเล็งหัวยากจังพอไม่เปิดสโคป เอาตัวไปก็ได้ แต่ฝาผนังล้วนๆทำอะไรไม่ได้เลย ยิงกันไม่ชวนทำอะไรไม่ได้ ทุกคนเราขึ้นบ้านแล้ว เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงยิงไม่ชวนยิงไม่ชวนทำไมข้าล่วง ขาข้าแบบยัง ยืนไม่เต็มไง โหอยู่บ้านชั้น2ด้วยข้าไม่ขึ้นหรอก นี่ไงลงมาเองเลยไม่ต้องขึ้นก็ได้ เดินสวนนิดนึง นี่สกาชาร์จเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมโอ้ย มีคนขับรถมาแถวนี้เมื่อกี้ อยู่นั่นนี่เอง ตั้งวอทำไมอ่ะ ตั้งวอทำไม ตัวเดียวเหรอ เดี๋ยว เอ้ยฝั่งไหนยิงมานี่ไงสวนร่วงเลย ชอบไหลคนอื่นไม่ดีนะ อยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้อ่ะอยู่ไหนเนี่ย หาก็ยาก หายตัวได้ไง แต่เสียงมาก่อนตัวไงเพราะเราไม่รีบใช่ไหม เจ้าไปก่อนเลย เจ้าไปก่อนเลยข้าขอฟาร์มของก่อนได้ไหม เจ้าเข้าวงไม่ได้เลยตอนเนี้ยข้าขอฟาร์มของก่อน โอเค เจ้าน่าจะไปละ เออเนี่ยชิปอัพ3อันเลย นี่ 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 สกาฟ2เอ้ย เจ้ามาแต่ไหนเนี่ย บอกเข้าวงให้ฟังไง ไม่ฟังทำไม่ได้ นี่ ไม่ยอมเข้าวง ลวกมาสิน้อง ข้ามีน้องสาวคนเดียวไม่เป็นไรหรอก โอ้โห นี่เหรียญยัง1,600เปิดของฟาร์มแป๊บ ตึ๊บตึ๊บนี่เข็มฉีดยาสิ่งที่ข้าต้องการ ไปเข้าวงดีกว่ามีตัวดีดอันนึง โอ้ย องศามุม32องศาปัดขวายิงสว่างมนเฮ้ยใช่ละ เฮ้ยโอ้โหคนในโดนเดี๋ยวข้าไปตู้ม่วงก่อนข้าไปเอาชีวะก่อน2อัน เดี๋ยวข้าขอเติมเลือดก่อน ข้ามายิงคนก่อนนะตอนเนี้ยข้าขอไปแลกชีวะก่อน ไปไปไป ปล่อยไปก่อน ไม่รีบไม่ร้อนใจเย็นไว้พวกเรา โอเคมา ไหน เองไปก่อนเลยนะข้าไม่รีบ โอเคเอากอสี่ด้วย มีตังค์ต้องใช้ให้คุ้มไง โอ้โหตอนนี้เหงื่อข้าเต็มมากเลยห้องข้าไม่ได้เปิดพัดลมจริง โอ้ยถ้าข้าลุกไปเปิดนะ แป๊บนึงข้าขอไปเปิดพัดลมก่อนไม่ไหวจริง ข้าขอเปิดพัดลมก่อน ทำไมเราไม่เปิดอ่ะไม่มี มาไม่คน ลองกินของเติมพลังก่อน ไปเดี๋ยวเวลาหาคิวต่อเฮ้ยนี่ชุดผ้าไหมไทยเลยนะเนี่ย โอ้ยไม่โดนหัวนิดนึงเสียดายยัง ข้าไม่เป็นไรข้าไม่ความอดทนนี่หัว3 เมตร วิชาซามูไรเฮ้ยวิชาคาตานะดิ วิชาดาบเรียกไงเนี่ยนี่ หัว2 เมตรอีกละ ร่วงโอ้ย ยิงมาแต่ไหนจากข้างๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บหนักตรงนี้เจ็บหนัก ซ้ำก่อนข้าต้องซ้ำก่อน เดี๋ยวมีคนเอาคิวข้าไป ยังไงดีนะ โอ้ย แล้วเจ้าเข้าวงยังไงเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกไม่เข้านะ ข้าดักรอเลยอ่ะ หรือจะเข้าได้ไหม เจ้าต้องเข้าวงอยู่ดีเข้านอกวงนานไม่ได้หรอก ข้าเริ่มหมดความอดทนละ โดดเป็นจิงโจ้เลยตอนเนี้ย สั่งโกโก้ได้โอนติน <laughs> เฮ้ยโดดเป็นจิงโจ้ สั่งโกโก้ได้โอนตินเกี่ยวอะไรด้วย <laughs> ข้าว่าแปลกๆละ โอ้ยเครียดเลย ไปไม่เป็นไรปล่อยเจ้าไปเอ้ยมาแต่ไหนเนี่ย มาแต่ไหนเนี่ยมาแต่ไหนเนี่ย จะล่วงแล้วเขาจะล่วงแล้วทุกคน ข้าต้องชาร์จ อ้าวหาย นี่ไง ข้าต้องเล่นเป็นเชิง ไม่เอา ไม่เอาล่วง ท้าข้า ช่วงนี้ข้ามลังมือขึ้น โอ้ย แมวรองเท้านี้มันหนักเท้าเกิน ไป เดี๋ยว9 คนแล้วทุกคน ตั้งระเบิดดักไว้เผื่อใครเข้าบ้านมา เดี๋ยวเปิดทิ้งของอ้าว ตั้งไม่คุ้มเลย นี่ไหนคนนะ ได้ไหมคน นี่เอ้ยใจเย็นลูกพี่ ข้าไม่ได้ทำอะไรเจ้าทีนะเจ้ายิงข้าละ เฮ้ยข้ามีตัวดีด้วยเนี่ยอ้อมบ้านก่อน ตั้งตัวดีหลังบ้านก็ได้ไม่ได้ ชึบ เตรียมของให้พร้อม เร่ง แฟว โอ้ยคน โอ้ย แย่เลย โอ้ยมาจากไหนเนี่ยตัวม่วงอีกมาเลย ปีกนั่นบินได้ไหมเห็นปีกสวยยัง เฮ้ยข้างๆมา โอ้ยเราช้าช้าเหรอ ข้าไม่ยอมหรอกโอ้ยตัวม่วงอีกเลย ใจเย็นดิลูกพี่ น่ะเพื่อนเจ้าวิ่งมาแล้ว นี่ล่วง เหลือเจ้าตัวเดียวละ เจ้าอยู่ไหนฮั่วตัวม่วงอีมาเลยบินได้ด้วย จะชุบตัวเองเหรอข้าไม่ชุบ ล่วง ข้าได้16 คิวแล้ว เนี่ยมีเสียงตัวใกล้ๆข้าเนี่ย แย่เลยทุกคน ข้าไม่รีบร้อน ฮะฮะ เจ้ายิงข้าได้ไง โอ้โหแย่เลย แย่เลยละข้าเนี่ย ไม่เป็นไร ผมทำเต็มที่ก็ได้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับก็ฝากกดติดตามผมด้วยเป็นกำลังใจนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย